แต่ว่ามันบ่มีตัวเลขครับ เพิ่นเอาป้ายไปตั้งไว้หันคือทางขึ้นสวรรค์ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม ตามแนวทางหลักกิโลครับ เอฟ ซี ครับผมงวดที่แล้วก็พลาดเนาะครับเนาะอ่าเว้าเรื่องหลักกิโลนะมันพลาดอีดีครับ เอฟ ซี ผมคือว่าเขาตีบ่ถือก็ซื้อดอกครับมันเพราะไว้เราละเอียดบ่เบิดเนาะครับเนาะรายละเอียดบ่เบิดก็เลยตีบ่ถือคือกระสันก็ไล่เบิดแล้วก็สิอาจสิตีบ่ถือก็ได้เพราะว่ายกป้ายตัวหนึงนะครับว่าเพิ่นมาแสดงให้เห็นอีกเป็นแบบหนึ่งเป็นปริศนาเด้อครับเด้อหลักกิโลนะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าคนตาเพิ่นโทรมาเล่าความฝันให้พ่อไหวฟังอีกแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าครับ เอฟ ซี ครับผมงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะอ่าคุณตาเพิ่นฝันว่านอ่ามีคนมาแห่ป้ายนะครับยกป้ายขึ้นสี่ศูนย์สองถึงสองศูนย์สี่เนี่ยนะครับ เอฟ ซี ครับผมนะแล้วก็มีคนเอ่อนางรำมาสิบเก้าคนนะครับเนาะอ่าแล้วก็คนในไอหามหามไหครับ เอฟ ซี ครับผมหามไหโอ่งน้ำนะครับ เอฟ ซี ครับผมผู้ชายสองคนหามหามโอ่งน้ำอยู่นะครับเนาะอืมก็มีคนเมื่อยแล้วก็มาตักกินน้ำตักกินน้ำหันหลักครับ เอฟ ซี ครับผมอืมแล้วก็คนผู้หญิงที่มาล่ำสิบเก้าคนหันครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นก็ยกป้ายแล้วอันสี่ศูนย์สองบ่ถึงสองศูนย์สี่ครับพี่ครับผมที่พ่อไว้บอกให้ฟังหันนะครับว่าคุณเอ่อคุณตาเพิ่นเราก็ฝันมาพ่อไว้เว้าตามก็หลงลืมความฝันลืมเว้าเบิดทุกอย่างคือมันเพิ่นเว้าสำนันคือมันพ่อไว้ลืมกับบ่ฮู้จักครับพี่ครับผมพอฟ้อนเรียบร้อยหันครับพี่ครับผมแห่เอ่ออ้อมหลักกิโลเรียบร้อยแล้วแห่หลักกิโลเรียบร้อยหันอันผู้หญิงหันเก้าคนหันเพิ่นกลับไปครับพี่ครับผมเพิ่นกลับไปคุณตาที่เราให้พ่อไว้ฟังคือใดพ่อไว้กัดจำบ่ได้เนาะครับเนาะมันก็เหลือเก้าคนกับคนยกไปมานับครับพี่ผมจากคนสิบแปดคนเนาะครับเนาะลงไปข้างล่างหันนะครับหนีออกไปข้างล่างหันหนีลงไปลงเมืองบาดาลล่ะก็เขาก็บอกคือว่ามันที่มีเก้ามาใส่ซีเนาะครับ เอฟ ซี ครับผมอันนั้นคืองวดที่ผ่านมานะครับแล้วก็ผู้ชายสองคนนั่นครับ เอฟ ซี ครับผมหามองค์หันองค์กับศูนย์ผู้ชายสองกับสองอยู่แล้วนะครับเพราะมันมีอยู่แล้วมันปิดปริศนาแต่ว่าตกเก้าซื่อๆครับ เอฟ ซี ครับผมอันนั้นงวดที่ผ่านมานะครับเด้อเอามาเข้างวดนี้บัดนี้ครับ เอฟ ซี ครับงวดนี้กะแห่งว่าคุณตาเพิ่นกะว่าเพิ่นฝันแล้วฟ้าวเว้าให้มันเบิดเติมพอไหวว่าซั่นว่าเดี๋ยวมันสิพลาดคืองวดที่แล้วว่าซั่นว่าคุณตาเพิ่นบ่พลาดหรอกครับเพิ่นได้อยู่ศูนย์เก้าครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นได้สอง สองศูนย์เก้านะครับเพิ่นได้ถึงสามตัวอยู่เพราะเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ฝันเองครับ เอฟ ซี ครับผม เมื่อ คืนนี้ครับเพิ่นฝันนะครับเนาะเพิ่นก็เลยมาบอกโทรมาบอกปั๊บก็ไว้ก็รีบเฝ้าออกมาเลยครับ เอฟ ซี ครับผมมาตั้งคลิปเลย เรา เอฟ ซี ฟังนะครับเนาะ ผู้หญิง เก้าคนนั่นครับ เอฟ ซี ครับผมโอเวอร์แมนครับ ผู้ชายนะครับเนาะ เก้าคน ครับยังยังผู้ชายเก้าคนได้ครับบัดนี้ครับ เอฟ ซี ครับผมผู้หญิงเก้าคนหันเอ่อ ไอ้เพิ่นเว้าถึงบ่เนาะผู้หญิงเก้าคนก็ได้เออเพิ่นเว้าถึงอยู่ครับผู้หญิงเก้าคนก็ได้ยังยังบ่ทันได้ลงไป นะครับกับ อ่า เก้าคนนั่นมาเฮ็ดงานครับพี่กับผู้ชายเก้าคนมาเฮ็ดงานผู้หญิงเก้าคนก็ยังอยู่นะครับเนาะอยู่แต่บ่ได้ฟ้อนรำนะครับพี่ครับผมบ่ได้ฟ้อนได้รำนะครับเนาะ เพิ่นมา เอ่อเฮ็ดป้ายครับพี่ครับผม ป้ายหลักกิโลนั่นครับ หลักกิโลหันมีตัวเลขแต่ว่างวดนี้หลักกิโลบ่มีตัวเลขครับพี่ครับผม เอาเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้นี่เครื่องบินมันบินผ่านครับพี่ครับผม เฮ็ด ที่มองว่าตั้งหลักกิโลนะครับผู้ชายเก้าคนมาเฮ็ดอ่ามาเฮ็ดมาแปลงมาหยังออกเอาหลักกิโลไปตั้งแต่ว่าหลักกิโลบ่มีตัวเลขครับ เอฟ ซี ครับงวดนี้ แล้วก็บ่ได้แห่ป้ายคือเก่าเด้อครับเด้อบ่ได้แห่ป้ายคือเก่า ผู้หญิงก็พากันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำน้ำมาให้อยู่ให้กินผู้ชายเก้าคนเด้อครับเด้อ มาเฮ็ดหลักกิโล อ๋อครับ เอฟ ซี ครับผมพอเฮ็ดเรียบร้อยหลักกิโลมันมันบ่คือหลักกิโลเด้อครับ เอฟ ซี ครับผมคือจังป้ายกลมคือจังไม้กลมๆนี่ สูงนะครับมาสูงซ้ำพีละซ้ำหัวพอไหวพีละครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นว่านะครับสูงซ้ำคนพุ่นละว่าซั่นว่า เฮ็ดเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว ก็เลยมาเขียนป้ายครับ เอฟ ซี ผม อ่าเขียนป้ายเขียนเอา เอาสอนน่ะซี่ขึ้นไปเทิงฟ้านี่นะครับ เอฟ ซี ครับผมสอนซี่ไปเทิงฟ้าเขียนว่า ทางไปสวรรค์ว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับผมหลักกิโลน่ะเปลี่ยนมันไม่เป็นทางไปสวรรค์ว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับผมอืม แล้วก็ทางลงนรก เอา เอฟ ซี คือคือเป็นจังซั่นบุบัดงวดนี่พอพอตาเพิ่นเว้าฟังนะครับเพิ่นเล่าให้ฟังกับ เอฟ ซี ผมพอไว้กับเว้าตามความฝันของเพิ่นนะครับเนาะ ทางไปสวรรค์ สามร้อยเจ็ดสิบโยชน์ นะครับเนาะ ทางลงนรก เจ็ดสิบโยชน์ครับ เอฟ ซี ครับผม เพิ่นว่า อันปูเชี่ยวปะขาวเด้อครับเด้อเว้ากับอันข้อตานว่า สิเลือกไปทางไหนว่าท่านว่าครับ เอฟ ซี ครับผม ให้เลือกเอาระหว่างสองทางนี้ว่าท่านครับ ทางขึ้นสวรรค์ สามร้อยเจ็ดสิบโยชน์ ทางลงนรก เจ็ดสิบโยชน์ ครับ เอฟ ซี ครับผมเอาฟังคักๆเด้อครับเด้อบาทนี่พอไว้เรารายละเอียดเลย เอาเรื่องทางนี่แหละนะหลักกิโลบ่ เอ่อ บ่เห็นเป็นสี่เหลี่ยมครับ เอฟ ซี ครับผมเอามาตั้งเงื่อนเป็นเสาเสาติดป้ายไว้ ติดป้ายเขียนไว้ ทางอ่าทางขึ้นสวรรค์ หลักกิโลหันบ่มีตัวเลขครับพี่ครับผมเป็นเป็นคล้ายๆหลักกิโลอยู่ แต่ว่ามันบ่มีตัวเลขครับ เพิ่นเอาป้ายไปตั้งไว้หันคือทางขึ้นสวรรค์สามร้อยเจ็ดสิบโยชน์ ทางลงนรก เจ็ดสิบโยชน์ ปู่ชีพขาวเพิ่นว่าให้เลือกเอาสิไปทางไหนว่าซั่นครับ วางกักๆเด้อครับเด้อ บาทนี้เป็นปริศนาอีกนะครับ ผู้ชายเก้าคนที่ขึ้นมาเฮ็ด เอ่อขึ้นมาเฮ็ดป้ายครับพี่ชีผม พากันนั่งอ้อมวง อ้อมวงเป็นวงกลมนะครับพี่ชีผม เรามีไหอันเก่าหันครับพี่ชีครับอันที่เพิ่นหาบเพิ่นหามันตั้งอยู่ตรงกลาง เอา อันนี้สิเป็นปริศนาบ่นะครับงวดนี้ครับ เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เลยพากันมานั่งกิน ตักน้ำกิน ตักน้ำกิน อยู่ในไหหันครับพี่ชีผม จากว่าเมื่อยบ่เมื่อยก็พากันกินกินผู้หนึ่งเอาอ้อมกินอ้อมไปกินอ้อมไป ผู้ยิ่งเก้าคนสวัสดีครับพี่ซีครับผม ผู้ยิ่งเก้าคนนะครับเนาะ นั่งอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง ครับพี่ซีครับผม กลุ่มหนึ่งหันมีสี่คนกลุ่มหนึ่งมีห้าคน <laughs> เอามันที่เป็นปริศนาบอนะครับว่าขั้นเป็นเป็นปริศนากะเห็นว่าเป็นตัวนี้ ผู้ชายเก้าคนนั่งอ้อมวง กินน้ำ แต่ว่าพอไหวเพิ่นว่าบ่ตรงเรื่องตัวเลขเด้อครับเด้อเพราะว่ามันบ่เห็นตัวเลขให้ เอฟ ซี เตียวท่านว่าผู้หญิงเก้าคนนั่นนั่งกลุ่มหนึ่งห้าคนนั่งกลุ่มหนึ่งสี่คน นะครับเนาะ กินคือกันครับ กินคือกันผู้ชายก็ตักน้ำยื่นให้กินนี่ละ ตักน้ำแล้วก็ยื่นให้ผู้หญิงกิน ผู้ผู้หญิงก็ยื่นไปให้กินหมดทุกคน แต่ว่า ผู้ชายเก้าคนผู้หญิงเก้าคนแต่ว่าผู้หญิงแยกวงออก ห้าคนนั่งอยู่กลุ่มหนึ่งสี่คนนั่งอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับเนาะนั่งใกล้ๆกันนั่นแหละครับพี่ซีครับบ่เลี้ยงกันเด้ บ่เลี้ยงกันนั่ง ผู้หนึ่งนี่ผู้หนึ่งนี่อย่างเช่นละครับพี่ผมอันกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งอย่างเช่นละ ปูชีพขาวก็เลยถามว่า ระหว่างนรกกับสวรรค์สิไปทางไหนท่านว่าครับพี่ซีผมทางไปสวรรค์ไกลเด้ท่านว่าทางลงนรกบ่ไกลท่านว่าครับมีแค่ เจ็ดสิบโยชน์ขึ้นสวรรค์นั่น สามร้อยเจ็ดสิบโยชน์นะครับเนาะ แต่ว่า เพิ่น เพราะว่าผู้ยิ่งแยกออกไปผู้ไว้บ่ได้เขียนนะครับเด้อ ผู้ไว้ บาเดี๋ยวครับ เอฟ ซี ครับผม <laughs> ไอ้พ่นมันบินผ่านครับเสียงมันดังครับ เอฟ ซี ผมก็เลยหยุดไว้เนาะครับเนาะ ผู้ชายเก้าคนนั่งอ้อมวง กินน้ำโอ่งเดียว ผู้หญิงสี่คนนั่งอยู่กลุ่มหนึ่งเออผู้หญิงเก้าคนนั่งอยู่กลุ่มหนึ่งสี่คนนั่งอยู่กลุ่มหนึ่งห้าคนครับพี่ครับผม แล้วก็ป้ายที่เขียนนะครับเนาะ ขึ้นสวรรค์สามร้อยเจ็ดสิบโยชน์ลงนรกเจ็ดสิบโยชน์ แต่ว่ามี คนนั่งอยู่น้ำกันคือ สามกลุ่มน้ำกันครับพี่ครับผม สามกลุ่มเพราะว่าผู้หญิงแยกเป็นสองกลุ่ม ผู้ชาย นั่งอยู่หมู่เดียวกันแต่ว่านั่งอ้อม โอ่งนั่นตั้งอยู่กลาง ครับพี่ครับผมโอ่งตั้งอยู่กลางเด้อครับเด้ออยู่กลางผู้ชายหั่นล่ะครับ พากันกินน้ำเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเมื่อยแล้ววะทำไมเฮ็ดเมื่อยแล้วพากันมานั่งนั่งพัก นั่งพักกินน้ำ ผู้หญิงก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาผู้ชายก็มานั่งกินเฮ็ดมาก็ยื่นให้นะครับตักน้ำยื่นให้ผู้หญิงผู้หญิงก็ยื่นกับข้าวมาให้จังซี่นะครับพี่ครับผม นั่งอยู่ ข้างหลักกิโลนะครับเด้อคนติดป้ายเรียบร้อยแล้วคนก็เลยพากันมานั่งครับพี่ครับคุณตาก็เห็น คนนั่งก็เห็นคัก หลักกิโลก็เห็นคัก อันป้ายก็เห็นคักว่าเป็นหลักกิโลครับ หลักกิโลมันเป็น กลมๆไม่ไงซ้ำ เฮาเฮาเฮากอดนี่ มันเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ครับ บ่มันกลมๆนะครับเป็นสี่เหลี่ยม แต่มันบ่มีตัวเลขครับพี่ครับในหลักกิโลนะครับเนาะก็เลยลงให้เบิดงวดนี้สิเป็นจังไดนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม ทางขึ้นสวรรค์สามร้อยเจ็ดสิบโยชน์ ทางลงสว่างเอ่อทางทางลงทางลงนรก เจ็ดสิบโยชน์ครับ ผู้ชายเก้าคน นั่งอ้อมวงนะครับเนาะ แล้วก็ผู้หญิงสี่คนนั่งอีกอยู่วงหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงอีกห้าคนนั่งอีกอยู่วงหนึ่งครับพี่ครับผมเป็น เทคนิคเงินมันที่อยู่ นี่ที่แหละครับนั่งนั่งเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เอฟ ซี ครับแต่ว่าพอไว้เขียนเขียนลงสี่มันเบิ่งง่ายๆเนาะครับท่านผู้ใดมักอะหมุนเอาอยู่นี่แหละครับ เอฟ ซี คอมสี่เก้าห้าห้าเก้าสี่นะครับว่าแต่ว่าตัวเลขสี่แมนบอทางขึ้นนรกสามร้อยเจ็ดสิบนี่ทางลงเอ่อเอาทางขึ้นสวรรค์สามร้อยเจ็ดสิบทางลงนรกเจ็ดสิบ มันที่แมนบอคือที่แมนกลุ่มคนนี่ เพราะว่างวดที่แล้วกับมันไปออก กลุ่มคนก็ออกนะครับว่า แล้วก็ป้ายหันก็ออกเพราะว่าป้ายมันสองศูนย์สี่ เรียกว่า สองศูนย์สี่นะครับว่า แล้วก็คนสองคนหามองค์หันคือกันครับพี่ผมก็สองคนองค์กับศูนย์อยู่แล้วผู้ชายกับสองอยู่แล้วนะ มันก็เลยไป มันผิดแต่ว่าผู้หญิงเก้าคนลงไปข้างล่างมันเหลือเก้าคนพอไหวเว้าบ่เบิดครับพี่ผมคือเป็นคนตาเว้าบอกพอไหวบ่เบิดกับบ่หูพันโดนนะเนาะครับเนาะจำบ่ได้ครับพี่ผมอันนี้คือแนวทางของหลักกิโลนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลพอไหวกับนำความจากคุณตามาบอกให้ฟังอีกทีหนึ่งผิดทึกผิดถือประการใดก็ขอโทษขออภัยครับอีกทีครับผมเพราะว่างวดที่แล้วมันพลาดไปนะครับเนาะอ่างวดนี้ก็ เรารายละเอียดได้เพิ่นบอกให้ปุ๊บฟ้าวมาบอกให้ เอฟ ซี ฟัง หลักกิโลเฮียนนะครับได้ เอฟ ซี ครับผม เข้ามาแล้ว จ้ามันจะงวดแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมเข้ามาตลอดนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ มาอีกแล้วครับ เอฟ ซี ครับเสียงดัง